วันนี้ผมเดินทางมาต่างแดนอีกแล้วครับ แล้วก็พร้อมจะเก็บเรื่องราวต่างๆ ในงาน Japan Mobility สองพันยี่สิบสาม ท่านผู้ชมได้รับชมนะครับ และหนึ่งในงานครับที่ถือว่าเป็นพื้นที่จัดแสดงใหญ่ที่สุดของงานกับ Honda สำหรับปีนี้ครับ Honda นั้นใช้พื้นที่ใหญ่ที่สุดในงาน Japan Mobility แล้วนะครับคุณผู้ชมครับสโลแกนของ Honda กับ Power of Dream หลายๆคนคงเคยได้ยินกันอยู่แล้ว คงรู้จักกันอยู่แล้ว แต่ในครั้งนี้ Honda แบ่ง ออกเป็น สาม หมวดหมู่ ซึ่งเป็นการต่อยอดสโลแกนของ Power of Dream ครับ Create Transcend แล้วก็ Augment นะครับ ในวันนี้ Honda เขาบอกว่าอย่างนี้สำหรับลูกค้าเขานะครับ จะสามารถใช้คุณสมบัติต่างๆ ที่อยู่ในนวัตกรรมที่ Honda พัฒนาขึ้นมาได้ ไม่ว่าจะเป็นลูกค้าที่ครบ สามสิบสอง หรือลูกค้าที่เป็นในกลุ่มของพิการทุพพลภาพ ใช้งานได้หมด รายละเอียดเป็นเช่นไรนั้นไปดูกันต่อครับท่านผู้ชมครับ อย่างที่บอกไว้นะครับ Honda นั้นมากับสโลแกน The Power of Dream แต่สำหรับบูธครับเป็นเรื่องของ Dream Loop ซึ่งอย่างที่ผมบอกตั้งแต่แรกนะครับ สโลแกนที่เขาพัฒนาขึ้นมา หรือเป็นการพัฒนาที่ก้าวข้ามข้อจำกัดต่างๆ ณ วันนี้อุปกรณ์ต่างๆของ Honda นะครับ อย่างรถที่เห็นอยู่ Sustina E คันนี้เนี่ยนะครับ เป็นอุปกรณ์ที่ใช้รีไซเคิล อายุการใช้งานของเขาอยู่ที่ประมาณ สิบ ปี และตรงนี้ครับเป็นการผลิตรถยนต์ที่ลดคาร์บอนในอากาศจากการพ่นสีนะครับ ลดลงมาได้ถึงเกือบครึ่งหนึ่งนะครับ เพราะฉะนั้นมลพิษในอากาศลดลงและน้อยลงจากโรงงานผลิตของ Honda แน่นอน ตัวของ Sustina E ตรงนี้นะครับ รายละเอียดอื่นๆเนี่ยยังไม่มีอะไรมาก เพราะยังอยู่ในขั้นตอนของการเป็นรถต้นแบบอยู่นะครับท่านผู้ชมครับ รุ่นนี้ที่เห็นนะครับตำนานกลับมาอีกครั้ง ในช่วงปี เก้าสิบ นั้น Honda Prelude วิ่งเกลื่อนประเทศไทยเลยครับ แต่ในครั้งนี้ในงาน Japan Mobility สองพันยี่สิบสาม Honda Prelude ได้กลับมาแจ้งเกิดใหม่อีกครั้งนะครับ ในรูปแบบของสปอร์ตซึ่งขุมพลังนั้นเมื่อกี้มีการสอบถามจากวิศวกรครับ ในวันนี้ถือว่าเป็นในส่วนของไฮบริดนะครับ ที่กำลังจะต่อยอดไปสู่ในเรื่องของ อี วี หรือ บี อี วี ต่างๆ นานา ยังระบุไม่ได้นะครับ ว่าหลังจากที่พัฒนาขุมพลังของ Prelude แล้วนะครับ จากไฮบริด หลังจากนี้จะเป็นอะไรต่อ อย่างนี้ครับ ปี สองพันยี่สิบหก จะเริ่มขึ้นรายผลิตที่ประเทศญี่ปุ่น ส่วนประเทศไทยนั้นจะเข้าไปจำหน่ายหรือไม่ยังไม่รู้นะ และเขายังคงความเป็น sport car ของ Prelude ไว้อย่างเต็มตัวนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของตัวดิสเบรกสี่ล้อนะฮะ ใช้ Brembo ตัว ยางขอบ ยี่สิบ นิ้วนะครับ เส้นสายต่างๆที่ปรับพัฒนามาใหม่นะฮะ ก็โฉบเฉี่ยวมากยิ่งขึ้น ทั้งนี้ทั้งนั้นครับ อย่างที่บอกไว้ทาง Honda ยังคงความสนุกสนานในการขับขี่ในการใช้รถรุ่นนี้อยู่ ซึ่งเรายังไม่รู้ครับวันนี้ว่า Detail อื่นๆของ Honda Prelude จะมีอะไรบ้าง นี่แหละครับ รุ่นล่าสุดที่กำลังจะขึ้นลายผลิตของ Honda ในญี่ปุ่น ซึ่งระยะเวลาตรงนี้ไม่เกิน สาม ปีได้เห็นวิ่งบนถนนนะครับที่ญี่ปุ่น หรืออาจจะอีกหลายๆประเทศทั่วโลกด้วยซ้ำครับ อีกหนึ่งรุ่นครับที่เป็น prototype และผมคาดว่ารุ่นนี้น่าจะพัฒนาต่อยอดไปให้เป็น production car นะครับกับ Honda Prologue นะครับ Prologue เนี้ย Honda ยังไม่ได้ แจ้งรายละเอียดมานะครับ ยังเป็นความลับอยู่เพราะยังเป็น prototype อยู่นั่นเองนะครับ ภายในเป็นรูปแบบของ ห้า ที่นั่งนะ หลังคามีซันรูฟขนาดใหญ่ แน่นอนว่าระบบความปลอดภัย Honda Sensing เนี่ย ไม่พลาดครับที่จะอยู่ในคันนี้แล้วก็เป็น Honda Sensing ที่พัฒนาเข้ามาใหม่ด้วยนะฮะคุณผู้ชมครับและที่เห็นอยู่ขณะนี้ครับกับ Honda ซี เอ็ม อี วี ครับ ซี เอ็ม อี วี ที่ว่านะครับเขาพัฒนาขึ้นมาสำหรับนะครับผู้สูงอายุที่ จะสามารถเข้าออกรถคันนี้ได้ง่ายดายนะครับ แล้วก็เป็นในเรื่องของขุมพลังไฟฟ้าด้วยนะครับ การเดินทางอาจจะกลายเป็นเรื่องยากสำหรับกลุ่มคนที่ สูงอายุนะครับ แล้วก็อาศัยอยู่ในพื้นที่ที่ไม่มีรถสาธารณะให้บริการ ซึ่ง ซี เอ็ม อี วี คันนี้เนี่ยครับหรือ ซี เอ็ม อี วี คันนี้นะครับ ไม่มีขอบเขตนะครับในการ จำกัดการใช้งานนะครับ เพราะฉะนั้นครับตัว ซี เอ็ม อี วี นี้ก็เลยเป็น product รถยนต์ที่สำหรับผู้ที่ต้องการเข้าออกสะดวกสะดวกสำหรับผู้สูงอายุนะครับ แล้วก็เป็นขุมพลังงานไฟฟ้า นี่เป็นอีกหนึ่งรุ่นนะครับ Honda เขาใช้ชื่อเรียกว่า Cruise Origin ยานยนต์ไร้คนขับนะครับ มีการประมวลผลผ่านกล้องที่อยู่ มุมต่างๆ สี่ ตัว อย่างนี้นะฮะ สวยงามไปอีกแบบนะฮะ Cruise Origin จาก Honda ครับ คุณผู้ชมครับที่เห็นอยู่ในขณะนี้ครับ Honda Power Bank X Charger นะครับ เป็นแบตเตอรี่ของมอเตอร์ไซค์ซึ่งวันนี้เนี่ยมอเตอร์ไซค์ของ Honda ก็เปิดตัว สอง รุ่นที่เป็นไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ และอยู่ด้านข้างผมนี้เองครับ มอเตอร์ไซค์ทั้งสองรุ่นที่เห็นอยู่นะ จะทำงานร่วมกับแบตเตอรี่ที่มีหลายๆสล็อต สล็อตต่างๆตรงนี้จะเป็นเรื่องของการชาร์จนะครับ จะมีเหรียญวิธีการไม่ยาก ตัวนี้ครับเป็น keyword ของเขา เอาเหรียญตรงนี้นะครับไปแนบ เขาจะทำการ อัพข้อมูลซึ่งกันและกัน แล้วก็จะโชว์ว่าสล็อตไหนที่สามารถชาร์จได้นะครับ เราก็เอาแบตเตอรี่จากมอเตอร์ไซค์เนี่ยแหละครับมาสลับชาร์จกัน เพราะมอเตอร์ไซค์ที่ว่าที่เปิดตัวมาใหม่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยแบตเตอรี่มีอยู่สองลูก คุณมีหนึ่งลูกที่ยังใช้กำลังงานได้อยู่ อีกลูกก็เอาเสียบเข้าไป โอ้แต่น้ำหนักใช้ได้ พอคุณเอามาเสียบค้างไว้นะครับแบตเตอรี่ที่อยู่บนรถก็สามารถขับเคลื่อนได้ต่อ เพราะฉะนั้นข้อจำกัดของการใช้มอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าหรือจักรยานยนต์ไฟฟ้าณวันนี้ที่ญี่ปุ่นไม่มีแล้วครับ แต่ทางบ้านเราเนี่ยก็ต้องรอพัฒนาต่อไปครับ พร้อมใช้ก็จะมีสวิตช์ไฟนะครับกระพริบขึ้นมา คือชาร์จเต็มแล้วเราก็สามารถเอาไปพ่วงกับมอเตอร์ไซค์ได้เลยครับนอกจากเรื่องของยานยนต์นะครับทั้งรถจักรยานยนต์และรถยนต์ Honda ยังมีการผลิต ในเรื่องของเครื่องเจ็ตนะครับซึ่งเป็นที่มาของขุมพลังในการขับเคลื่อนเครื่องบินนั่นเองด้านหลังของตัวเครื่องเจ็ตที่เห็นอยู่ท่านผู้ชมครับ เป็นเครื่องบินนะครับที่เขาบอกว่าเป็น เจ็ตรุ่นล่าสุดของ Honda สำหรับเจ็ตรุ่นล่าสุดของ Honda นะครับใช้ชื่อว่า Honda Jet Elite ทู ครับเร็วๆนี้อาจจะได้เห็นนะในประเทศญี่ปุ่นแต่ว่าเมืองไทยคงไม่ได้เห็นลำนี้บินผ่านน่านฟ้าบ้านเราแน่นอน เมื่อกี้เราเห็นภาพเต็มๆนะครับที่อนาคตจะถูกพัฒนาเป็นเครื่องบินเจ็ตในรุ่น Honda Jet Elite ทู แต่ที่เห็นอยู่ครับเป็นภาพโมเดลจำลองนะครับของจริงที่ในอนาคตเนี่ย Honda Jet Elite ทู จะพัฒนาออกมาเป็นรูปแบบนี้ครับ ตรงหน้านี้นะครับเป็นยานบินไร้คนขับนะครับหรือโดรนไร้คนขับที่ว่านั่นเองแต่เป็นในรูปแบบของจำลองนะใบพัดทั้งหมดมีทั้งหมด สี่คู่ด้วยกันนะครับแล้วก็เจ็ตอยู่ด้านหลังนะครับที่เขาจัดการเอาไว้นะฮะ เนี้ยก็เดี๋ยวค่อยดูครับว่าอีกกี่ปี Honda ตัวของขุมพลังแก๊สเทอร์ไบน์ Hybrid System เนี่ยจะได้ใช้งานจริงๆนะครับคงเร็วๆนี้ครับ ท่านผู้ชมครับ test นิดนึงกับรุ่นสุดท้ายของในบูธ Honda ที่เจอนะครับ Honda Uni One ก่อนหน้านี้ Honda เคยสร้างหุ่นยนต์ประเภทนี้ขึ้นมาครั้งหนึ่งแล้วแต่ในครั้งนี้ครับ Uni One ได้ถือกำเนิดมาในบูธของ Japan Mobility ใน Honda ทำง่ายๆบังคับง่ายๆครับก้มหน้าถอยหลังก้มหน้าที่มันพุ่งไปข้างหน้าอยากเลี้ยวซ้ายใช้สะโพกบังคับครับโยกซ้ายโยกขวาโยกซ้ายโยกขวา นวัตกรรมล่าสุดของ Honda นะครับกับ Uni One ที่ถือว่าเป็นการขับเคลื่อนในยุคใหม่ไม่จำเป็นที่จะต้องเป็น รถยนต์รถจักรยานยนต์ซึ่งนอกจากรถยนต์จักรยานยนต์นะครับเจ็ตก็มีและสุดท้าย Uni One ครับการขับเคลื่อนแบบใหม่นะ แจ๋วเปล่า มาเดินงานอย่างเงี้ยพื้นที่ใหญ่ๆสบายเลย แต่ว่าข้อมูลผมไม่ได้มีอะไรมากนะไม่รู้ว่ามันชาร์จครั้งหนึ่งแล้วมันวิ่งได้เท่าไหร่ ก็เป็นว่าเป็น prototype ในเรื่องของการขับเคลื่อนในยุคใหม่ของ Honda Uni One และทั้งหมดครับเป็นเรื่องราวของ Honda ในงาน Japan Mobility สองพันยี่สิบสาม นะครับยิ่งใหญ่อลังการใหญ่สุดในงานนี้ครับต้อง Honda กับ Japan Mobility สองพันยี่สิบสาม ครับสวัสดีครับ